ผมขอการันตีแน่นอนไม่มีใครเอาสายชาร์จมาทำแบบนี้แน่นอน นี่จะต้องเป็นสายชาร์จที่เพื่อนไม่เคยเห็นและก็ไม่เคยคิดว่ามันจะมีแบบนี้ด้วย ถ้าเข้าป่าแล้วพกสายชาร์จได้นะ เราแนะนำเป็นตัวนี้ทุกคน และทำไมถึงให้เลือกตัวนี้ใช่ไหม เพราะอีกข้างหนึ่งมันเป็นไฟฉาย และอีกข้างหนึ่งสามารถจุดไฟได้เหมือนบนรถยนต์ละวะทุกคนที่มันจี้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 อย่างเงี้ย ความดีไซน์ที่เขาออกมามันจะมีที่เก็บสายให้เราด้วยทุกคนที่มันจะดูเป็นแบบพรีเมียมพรีเมียมเหมือนงานหนัง แต่จริงๆมันก็คืองานหนังแหละทุกคน และด้วยความแข็งแรงของมันมาดูสายมันทุกคนนี่ สามารถยกลำโพงได้แบบชิวๆเลยทุกคน เพราะว่าสายมันหนาและแข็งแรงมาก และตัวนี้เรื่องความชาร์จไวไม่เป็นสองรองใครแน่นอนทุกคน เพราะเขาเป็น Type C to Type C อย่างนี้ สามารถให้ไฟถึง สองร้อยสี่สิบ วัตต์ และอย่างที่เราบอกด้วยความที่ว่ามันเป็นสายชาร์จที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาทุกคน จุกที่มันเป็นครอบไฟอ่ะ มันก็สามารถสะท้อนแสง เพื่อสามารถเปิดไฟอย่างนี้ได้ นี่ มันให้ความสว่างนะ เวลาเข้าป่าคือช่วยได้เยอะเลย โคตรดี และแค่นั้นมันยังไม่พอไงทุกคน อีกด้านหนึ่งที่เราบอกว่าสามารถจุดไฟได้ นี่ เพื่อนกดค้างอย่างนี้ก็สามารถไว้จุดไฟไว้ก่อกองไฟตอนกลางคืนก็ได้ โคตรเท่ แล้วมาถึงตอนจบของมันแล้วทุกคน และถ้าใครสนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้